ส่วนชายที่ถูกการ์ดกปปส.ทำร้ายร่างกาย และก็นำไปทิ้งแม่น้ำบางประกง ขณะนี้อาการดีขึ้นนะคะท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ด้านตำรวจก็ยืนยันหากพบว่าแกนนำระดับสูงกปปส.ที่เวทีการชุมนุมลุมพินี มีส่วนรู้เห็นจะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นายยืมนินล้าซึ่งถูกกาดผู้ชุมนุมกปปส.ที่เวทีการชุมนุมสวนลุมพินีรุมทำร้ายร่างกายจากนั้นยังถูกมัดมือมัดเท้าและดวงตานำไปทิ้งที่แม่น้ำบางปะกงแต่กลับรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ ยังคงต้องอยู่ในห้องพักของหอผู้ป่วยศัลยกรรมประสาทชายเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลตำรวจหลังถูกย้ายมาจากโรงพยาบาลบางปะกง ซึ่งแม้นายยืนจะมีอาการพ้นขีดอันตรายแต่แพทย์ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากพบว่ามีอาการลมรั่วที่ช่องปอด แพทย์ต้องใช้เครื่องระบายทรวงอกและมีอาการซี่โครงด้านซ้ายซี่ที่ 9 หัก แม้นายยืนจะอยู่ในความดูแลของตำรวจอย่างเข้มงวดแต่ครอบครัวของนายยืนยอมรับว่ายังหวาดกลัวว่าจะถูกกลุ่มกาดกปปส.ตามมาทำร้ายเพราะที่พี่ชายของเธอรอดชีวิตมาได้ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าพี่ชายถูกกาดกปปส.ทำร้ายจริง ซึ่งหลังเกิดเหตุการณ์พ่อแม่และทุกคนในครอบครัวยืนยันว่า กลัวจะถูกตามมาข่มขู่และอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับคนร้ายได้โดยเร็ว
มัดมือไขว้หลังแล้วมัดขาด้วยแล้วก็เอาไปโยนทิ้งน้ำ ไม่ยุติธรรมหรอกค่ะ ทำเกินโหดเกินค่ะกฎ ไม่ใช่มนุษย์แล้วค่ะทำแบบนี้ ไม่ให้อภัยหรอกค่ะ โหดร้ายเกินค่ะแค่อยากจะถามเหมือนกันนะว่าเขายังเป็นคนอยู่หรือเปล่ามีจิตใจเป็นคนอยู่หรือเปล่าทำได้ขนาดนี้ ก็อยากจะพูดว่าถ้าเกิดกับครอบครัวตัวเองหรือว่าพี่น้องหรือลูกเต้าของตัวเองอ่ะ จะมีความรู้สึกยังไง จะเสียใจไหมถ้าเกิดขึ้นแล้ว ก็กลัว เขาจะรู้เป็นใครอะไร ก็แค้นนะคะแค้นมากๆแต่ว่า ทำอะไรได้ไม่อะค่ะ ไม่ให้อภัยเลย
ขณะที่ตำรวจภูธรบางปะกงยืนยันว่าขณะนี้ชุดสอบสวนยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามหารถกระบะที่นายยืมบอกว่าเป็นรถกระบะของกลุ่มชายฉกรรจ์ที่นำตัวออกมาจากสวนลุมพินีและเพื่อนำไปทิ้งที่แม่น้ำบางปะกงนอกจากนี้ตำรวจเตรียมสอบปากคำนายยืมเพิ่มเติมเพื่อสเก็ตภาพคนร้ายซึ่งคาดว่ามีไม่ต่ำกว่า2คนเพื่อมาดำเนินคดีส่วนที่นายยืมระบุว่าในช่วงเวลาที่ถูกควบคุมตัวหลังเวทีกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อให้แกนนำกปปส.สอบปากคำหลังพบว่ามีบัตรประจำตัวนปช.คงต้องตรวจสอบความชัดเจนอีกครั้งว่าแกนนำมีส่วนรู้เห็นหรือไม่ซึ่งตำรวจยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทุกคนตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น
ฝ่ายกฎหมาย